สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอกังหันน้ำโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ โดยใช้หลักการการลักน้ำครับ
เดี๋ยวครับผมนายณัชชาพินทิพย์นะครับ
ครับผมนายกิติอินทปาครับ
นะครับ ผมปานทัศน์ปังจันทร์ครับ
เมื่อเรามีพื้นที่ห้องจำกัด จะเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาก็ทำได้ยาก จากที่เราจะต้องออกแรงทำการเปลี่ยนน้ำในตู้ปลา ในที่มีพื้นที่ห้องจำกัด เราสามารถเปลี่ยนจากการออกแรงในการตักน้ำออกทีละครั้ง มาใช้วิธีการลักน้ำจะช่วยเราเปลี่ยนน้ำได้ง่าย และต้องออกแรงตักน้ำในแต่ละรอบได้
อุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะก็จะมี ไม้ไอติมนะฮะ ขวดน้ำเปล่า หลอด สายยาง แล้วก็ฝาขวดน้ำ แล้วก็ช้อนพลาสติกนะฮะ
ส่วนวิธีการทดลองนะครับ เราจะเติมน้ำลงในขวดครับ แล้วเอามือปิดตรงที่รูเราเจาะไว้นะครับ และทำการปิดฝาครับ และเริ่มการทดลองได้นะครับ ส่วนทฤษฎีและหลักการนะครับ การลักน้ำ การลักน้ำดูดขึ้นมายังจุด C หรือตรงขวดนะครับ เนื่องจากระยะห่างระหว่างผิวในอ่าง A คือ รางโฟมครับ ถึงตำแหน่ง C น้อยกว่าตำแหน่ง C มายัง พื้นผิวอ่าง B คือ อ่างน้ำข้างบนนี้นะครับ นั่นคือ เอช หนึ่ง น้อยกว่า เอช สอง นะครับ แม้ว่าผิวในอ่างน้ำ A และ B จะได้รับแรงดันบรรยากาศเหมือนกัน แต่เนื่องจากแรงดัน ของเหลวแปรผันโดยความสูงนะครับ ทำให้แรงดันในสายยางทั้งสองข้างไม่สมดุลกัน โดยเป็น เป็นการฝืนกฎที่ว่า น้ำย่อมไหลสู่ที่ต่ำเสมอนะครับ ส่วนประโยชน์ประโยชน์และการประยุกต์ใช้นะครับ ในด้านเศรษฐกิจคือสามารถไปประยุกต์ใช้ใน การเกษตรบำบัดน้ำเสีย หรือถ้าพลังงานเหลือพอที่จะทำไฟฟ้าได้นะครับ ครับ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ